หนุมานเดอะซีรีส์ตัวที่ 3 สังคะเมวจะ จะเป็นหนุมานตัวไหนและมีดียังไงไปชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mo Mutelu และหนุมานเดอะซีรีส์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นคิวของหนุมานตัวที่ 3 นั่นเองนะครับผมที่มีชื่อว่าสังคะเมวจะหรือเรียกง่ายๆนะครับว่าหนุมานประนบหัตถ์หนุมานร่ายมนต์หรือว่าหนุมานร่ายเวทก็ได้นะครับแล้วยันนี้เนี่ยจะมีดียังไงเด่นในเรื่องไหนบ้างกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วไปชมพร้อมๆกันครับ ยันหนุมานตัวที่ 3 สังคะเมวจะหรือหนุมานประนบหัตถ์มีลักษณะเป็นยันหนุมานสองกรยืนเอามือประสานกันหรือว่าจะเป็นการพนมมือก็ได้เชื่อกันว่าหากสักยันนี้แล้วจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่คุ้มครองนั่นเอง และที่มีความเชื่อกันแบบนั้นนะครับก็เพราะว่ายันหนุมานลายนี้เนี่ยดูเหมือนหนุมานกำลังไหว้พระขอพรหรือว่ากำลังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับผมยันหนุมานลายนี้มาจากความสามารถของหนุมานเองนะครับซึ่งหนุมานเนี่ยเป็นพญาวานรที่มีวิชามีคาถามีอาคมมากมายเลยนะครับผมแต่ใดๆก็ตามเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการร่ายมนต์การร่ายเวทก็เลยทำให้ยันนี้มีรูปร่างลักษณะของหนุมานยืนพนมมือหรือว่ายืนประสานมือไว้ด้วยกันนั่นเองนะครับ และความสามารถต่างๆของหนุมานจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันครับ 1. แปลงร่างนิมิตกาย เป็นความสามารถที่หนุมานนำออกมาใช้บ่อยที่สุดนั่นก็คือมนต์นิมิตกายาโดยหนุมานสามารถแปลงกายเป็นสิ่งใดก็ได้และยังสามารถแปลงกายให้ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ตามความต้องการ หนุมานเคยแปลงกายเป็นซากสุนัขตายส่งกลิ่นเหม็นเน่าเพื่อไปทำลายพิธีรับหอกโมกขศักดิ์ และเคยแปลงกายให้ใหญ่โตเท่าภูเขาจักรวาลเพื่อป้องกันพับพาของพระรามให้รอดพ้นจากการสะกดนิทราให้หลับไหลของมายาลาภอีกด้วย และนอกเหนือจากนี้นะครับหนุมานก็ยังเคยแปลงกายอีกหลายครั้งมากๆถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับผม 2. พระเวทกำบังกาย หลายคนคงไม่รู้มาก่อนว่าหนุมานสามารถกำบังกายได้โดยพระเวทกำบังกายนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นหนุมานใช้บ่อยนักแต่หนุมานเคยนำออกมาใช้เมื่อครั้งไปช่วยพระรามที่ถูกมายาราบจับตัวไป หนุมานกำบังกายและบุกเข้าไปที่ดงตาลท้ายเมืองบาดาลซึ่งเป็นสถานที่กักขังตัวพระราม การกำบังกายของหนุมานนั้นเป็นที่แนบเนียนจนสามารถรอดสายตาของยักษ์เฝ้ายามมาได้อย่างง่ายดาย 3. สะกดนิทราให้หลับไหล ในรามเกียรติ์ผู้ที่สามารถสะกดนิทราให้หลับไหลได้ไม่ได้มีเพียงแค่มายราบเพียงตนเดียวหนุมานทหารเอกของพระรามก็สามารถสะกดนิทราให้หลับไหลได้ด้วยเช่นกัน โดยหนุมานเคยสะกดนิทราเมื่อครั้งไปช่วยพระรามที่ถูกมายราบจับตัวไป แต่หลังจากที่หนุมานใช้พระเวทกำบังกายเข้าไปจนถึงท้ายเมืองบาดาลได้แล้ว หนุมานก็ได้ร่ายเวทสะกดนิทราให้เหล่ายักษ์ที่เฝ้ายามอยู่ต้องหลับไหลไปตามๆกัน และนี่นะครับก็คือความสามารถหลักๆ3อย่างของหนุมานที่จะต้องใช้การร่ายเวทร่ายมนต์ร่ายคาถาก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สักยันต์หนุมานตัวที่3ไปแล้วเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นยันต์สารพัดนึกกันเลยก็ว่าได้นะครับแถมยังไม่รวมความเป็นอมตะของตัวหนุมานเองอีกแต่ยันนี้นะครับก็จะเด่นในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับก็อาจจะยกย่องหนุมานว่าเป็นลิงที่มีฤทธิ์เดชมากมีวิชามีคาถาอาคมเก่งในด้านนั้นด้านนี้นะครับแต่ถ้าหากเราลองมองดูดีๆสิ่งที่เราควรจะยกย่องสิ่งที่เราควรจะนับถือเขานั่นก็คือความจงรักภักดีความสวามิภักดิ์ที่มีให้กับเจ้านายนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับกับยันต์หนุมานตัวที่3สังคะเมวจะถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยสักยันต์หนุมานตัวนี้ไปก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าสักไปแล้วเป็นยังไงบ้างเจอประสบการณ์อะไรกันบ้างมาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่หนุมานตัวนี้นะครับถ้าสักตัวอื่นๆก็สามารถมาคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับผมและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูหนุมานเดอะซีรีส์คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้ Mo Mutelu ช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ